สวัสดีครับ วันนี้ครูแดกจะมาสอนเกี่ยวกับการทำโจทย์ปัญหาความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมชนิดต่างๆหลายขั้นตอน วันนี้เราจะนำแบบฝึกหัดใน เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด ในข้อ สาม ครับ มาสอนในวันนี้นะครับ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะครับ ที่ดินแปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบรูป แปดสิบ เมตร และมีด้านกว้าง สิบแปด เมตร ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่าใด จากโจทย์นะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับ เราดูก่อนว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้าง ซึ่งอย่างแรกก็คือความยาวรอบรูปนะครับ ซึ่งมีที่ดินความยาวรอบรูปทั้งหมดคือ แปดสิบ เมตรนะครับ ความยาวรอบรูปคืออะไร ความยาวรอบรูปคือมีรูปสี่เหลี่ยมมาให้นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ความยาวรอบรูปก็นำด้านทุกด้านนะครับ ซึ่งเป็นสีแดงนะครับ บวกกันก็จะมีความยาวเท่ากับ แปดสิบ เมตรนะครับ ในส่วนที่สองนะครับ โจทย์กำหนดมาให้เราคือมีด้านกว้างนะครับ ด้านกว้างนี่ยาว สิบแปด เมตรนะครับ จากรูปที่ดูนะครับ ฝั่งซ้ายคือด้านกว้างนะครับ เพราะนั้นอีกฝั่งหนึ่งของด้านกว้างก็ต้องมีขนาดเท่ากัน มันก็คือ สิบแปด เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นจาก จากที่กำหนดให้หรือจากสูตรนะครับ เรายังไม่ได้ด้านยาว เพราะนั้นเราจะต้องมาหาด้านยาวต่อนะครับ ความยาว ความยาวก็คือความยาวด้านกว้างสองด้านเนี่ยเท่ากับสองคูณสิบแปดเท่ากับ สามสิบหก เมตรนะครับ ตอนนี้เราจะหาด้านด้านยาวที่เหลือสองด้านแล้วว่าจะเหลือเท่าไหร่นะครับ ความยาวด้านยาวสองด้านเนี่ยถ้าถ้าเท่ากับนะครับ แปดสิบ นี่คือความยาวรอบรูปทั้งหมดนะมาลบออกจาก สามสิบหก คือความยาวด้านกว้างทั้งสองด้าน มันก็จะเหลือ สี่สิบสี่ เมตร เพราะฉะนั้นด้านยาวสองด้านจะเท่ากับ สี่สิบสี่ เมตร สี่สิบสี่ เมตรนะครับ แล้วถ้าเป็นความยาวของด้านยาวหนึ่งด้านล่ะเท่ากับเท่าไหร่ เราก็นำ สี่สิบสี่ มาหารสอง เพราะฉะนั้นจะเท่ากับ ยี่สิบสอง เมตรนะครับ ตอนนี้เราได้ทั้งด้านด้านกว้างนะครับ แล้วก็ด้านยาวแล้ว เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สูตรได้แล้วครับ สูตรพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับความกว้างคูณความยาวนะครับ หลังจากนั้นเราก็แทนค่าในสูตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่เท่ากับนะครับความกว้างคือ สิบแปดคูณยี่สิบสอง ตารางเมตร เพราะฉะนั้นค่าที่เกิดขึ้นมันคือ สามร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาตอบนะครับ ที่ดินแปลงนี้มีพื้นที่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก ตารางเมตรนะครับ